ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ ช่วงนี้นะคะห่างหายไปนานในเรื่องรีวิวหนัง มีคนอยากให้รีวิวหนังนะคะ แต่ว่าแบบช่วงนี้มันโควิดก็เลยไม่ได้ไปดูหนังโรงนะคะ แล้วก็ไปดูแบบ ดู Disney Plus ดูอะไรแทนนะคะ ตอนนี้นะคะเก่าลัดก็ได้ดูแล้วนะคะเรื่อง Soul 2020 นะคะของใน Disney Plus ค่ะ ปฏิทานสิ่งที่เราต้องการและสิ่งที่เราเป็น เห็นความต่างไหม แล้วเราจะเจอสิ่งเหล่านั้นในชีวิตกันหรือเปล่า รีวิว Soul 2020 Disney Plus ค่ะ
What's your name, honey?
I'm Joe. I teach middle school band. Got it, go for it.
ถ้าวันหนึ่งถึงวันที่เราจะเดินสู่ความฝันในความสำเร็จของชีวิต แล้วเราตายเราจะรู้สึกอย่างไร เราต้องการสิ่งนั้นจริงหรือไม่ และแท้จริงเราเกิดมาเพื่ออะไร คุณค่าชีวิตอยู่ตรงไหน ความพึงใจคืออะไร โซลไม่ได้ตอบคำถามเหล่านี้ แต่นำเสนอมุมให้เรากลับมาคิด โซลหรือชื่อไทย อัศจรรย์วิญญาณอลเวง เล่าถึงโจการเนอร์ ครูสอนดนตรีที่ใฝ่ฝันจะเป็นนักดนตรีแจ๊ส และจนถึงวันที่จะตอบโจทย์ความฝัน โจ ตาย จุดเด่นของ Disney Pixar นะคะ ก็คือการนำเสนอปรัชญาชีวิตในรูปแบบการย่อยง่าย แล้วก็สร้างสมมุติฐานและการอ้างอิงใหม่ ซึ่งอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจของนักปรัชญา แต่มันก็เป็นความบันเทิงที่เรามองข้ามตรรกะบางประการ ก็จะทำให้เรากลับมาตั้งคำถามในชีวิตของตัวเอง โซนำเสนอหลักใน 3 เรื่อง ปฏิทาน ซึ่งหมายถึงลักษณะนิสัยส่วนตัว ซึ่งทางทฤษฎีอาจจะบอกว่าเกิดจากการเลี้ยงดู แต่ในโซ บอกว่าปฏิทานจะติดมาตั้งแต่ก่อนกำเนิดแล้ว ถึงถูกส่งมาเกิด เช่น หัวร้อน เอาแต่ใจ ปากร้าย ไม่เคารพผู้อื่น เอ๊ะ คุณหรือปะ โอเค เราจะข้ามตรงนี้ไป ซึ่งในส่วนนี้นะคะ เราเนี่ยจะไม่สามารถแก้ไขได้ตลอดชีวิต แต่อีก2ประเด็นที่สำคัญกว่าค่ะ คือสิ่งที่เราต้องการกับสิ่งที่เราเป็น มันคือประเด็นคำถามที่เราอาจต้องการคำตอบหรือเปล่า โซ เล่าผ่านโจ และสะท้อนมาถึงที่เราซึ่งเป็นคนดู เรื่องดำเนินไปที่โจกับดวงจิตหมายเลข 22 คนหนึ่ง ไม่อยากตาย
Like
อีกดวงก็ไม่อยากเกิด
pizza. I can't smell.
แล้วก็เหมือนหนังสูตรสำเร็จ ตามสไตล์พิกซ่า
We can't taste either?
All that stuff is in your body.
ที่ทั้งสองค่อยๆจูนจนหาตรงกลางเจอ โจ เขาคือคนที่รักในดนตรีแจ๊สตามรอยพ่อ และใฝ่ฝันพยายามจะเป็นนักดนตรี จนลืมความสวยงามของการมีชีวิต การเป็นครู สิ่งที่เราฝันกับสิ่งที่เราเป็น แตกต่างกันไหม หมายเลข 22 คือดวงวิญญาณหัวดื้อที่ยึดติดกับตัวเองและโลกของตัวเอง จนกระทั่งได้เจอโจ ดวงจิตที่ไม่อยากเกิด ก็พร้อมเปิดโลกใหม่ ความจริงที่เราคิดกับความจริงที่ควรเป็น แตกต่างกันไหม หมายเลข 22 ผ่านการเทรนของการมีชีวิต คนเก่งระดับโลกมากมาย แต่เธอก็ไม่ได้มีแรงจูงใจในการเกิด จนกระทั่งโจ นำเธอไปเรียนรู้กับความสุขของการมีชีวิต ที่โจเองก็ลืมไปแล้ว แต่ 22 ไม่เคยรู้ เช่น กินพิซซ่าง่ายๆ นั่งโง่ๆ ดูพระอาทิตย์ตกเฉยๆ สิ่งเหล่านี้ที่หลายคนมองข้าม ว่ามันคือความสุขข้างทางระหว่างการมีชีวิต เพราะคนทั้งหมดนั้นโฟกัสไปที่เป้าหมายของตัวเองมากกว่า เกาลัดก็
Living really worth dying for?
พยายามนะคะที่จะเขียนเรื่องราวต่างๆ เพื่อให้คนอ่านและคนฟังเนี่ยยอมรับ ก็อยากได้ยอดไลค์ไหม อยากได้ยอดแชร์เยอะๆ ก็อยากได้อะก็เหมือนนักเขียนที่ประสบความสำเร็จเราก็อยากทำ แต่ระหว่างทางเนี่ยมันก็มีอะไรที่มากกว่านั้นค่ะ สิ่งที่เราต้องการน่ะกับสิ่งที่เราเป็นน่ะมันแตกต่างกัน เราอาจจะบอกว่าเราเป็นนักดนตรี ซึ่งบางทีเราอาจไม่ใช่ เราอาจจะเหมาะสมกับการเป็นครูมากกว่า เหมือนกรณีโจ หรือแม้แต่เกาลัดเนี่ยอยากเป็นนักเขียนที่ได้รับการยอมรับ ซึ่งบางทีมันก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้ เกาลัดอาจจะเหมาะกับการจุดประกาย หรือให้กำลังใจคนกลุ่มเล็กๆ ผ่านงานของตัวเอง แล้วก็มีความสุขกับมันมากกว่า อันนี้ก็คือเป็นการอุปโลกเองเพื่อแสดงเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ แล้วเราล่ะต้องการอะไร และเราเป็นอะไร เราอยากประสบความ สำเร็จ
And I don't want anything to do with it.
ชื่อเสียง เงินทอง
You're missing out on the joys of life.
แต่บางทีแค่เราได้นั่งกินข้าวกับคนที่เรารัก เขียนเรื่องราวเล็กๆ ที่ไปกระตุ้นความรู้สึกดีของคนอื่น วาดรูป เล่นดนตรี สิ่งที่เราต้องการคือเป้าหมายที่ตั้งไว้ แต่สิ่งที่เราเป็น คือเราต้องค้นหามันให้เจอ ซึ่งเกาลัดก็ยังหามันไม่เจอสักที และคนที่ตอบเราได้ดีที่สุดก็คือคนใกล้ตัว คนที่รักและใส่ใจเราอย่างแท้จริง เลิกเป็นนักดนตรี เป็นครูมีสวัสดิการมั่นคง แม่ของโจบอกกับโจ ถึงในบริบทอาจจะมองเหมือนความคิดถึงสังคมแบบโบราณ ที่ยึดมั่นตรงที่มีความมั่นคงในชีวิต โจมองข้ามไป แต่โจก็ลืมมองไปว่า คนที่รู้จักเขาดีที่สุด ก็คือแม่ของตัวเองที่มองเห็นศักยภาพของลูก ในโลกที่เร็วขึ้น เดินให้ช้าลง มองที่ตัวเองมากกว่าส่องโซเชียลชาวบ้าน แล้วมองหาความต่างกับคำตอบในสองเรื่อง ตั้งเป้าหมาย โดยที่ไม่ลืมความสุขเล็กๆน้อยๆ จากข้างทาง อย่างน้อยพอถึงเวลาที่เราต้องตาย ก็จะได้ไม่มีอะไรต้องค้างคาใจ เกาลัดให้ 8 เต็ม 10 สำหรับเรื่องโซนะคะ ประเด็นดีค่ะ แต่ติดตรงที่การบรรยายเนี่ยมันเหมือนโคโค่ผสม Inside Out อ่ะ โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อน และครั้งหน้าจะรีวิวมาพูดตีความวิเคราะห์หนังเรื่องอะไรให้ฟัง ก็อย่าลืมติดตามกัน ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
There I am. What are we waiting for?
Wait, not me!